เมื่อฉันอยากจะดู
สวัสดีค่ะพบกับช่วง When I Want to See เช่นเคยนะคะสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ดิวได้ทำการ reaction เพลงประกอบ ซีรีส์ Marvel นะคะ เรื่อง Moon Knight เป็นเพลงอียิปต์นะคะ ก็ได้มีกระแสถล่มทลายมากๆ จากชาวอียิปต์นะคะ มาคอมเมนต์แบบว่า I love Egypt นะ <laughs> โอเค แล้วเราก็รู้สึกว่าทำยังไงดีเราเราอยากรู้เกี่ยวกับเพลงอียิปต์นะ แต่เราไม่มีข้อมูลอียิปต์เลยนอกจากการที่เราดูซีรีส์ แล้วเราไปเจอ soundtrack ซีรีส์ของอียิปต์เอ้ยซีรีส์ Moon Knight นะคะ อี พี สาม และ สี่ มันจะเป็น soundtrack นี้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เวอร์ชันเป็น soundtrack ที่ ดี เจ Taboo เป็นคน mix นะ แต่เรามาดู Original Soundtrack ก็คือเป็นเพลงเลยนะคะของ Warda นะคะ ชื่อว่า Batwanes Beek อ่านถูกไหมไม่รู้ เรามาฟังตัวเต็มกันเลยนะ แต่
بتونس بيك
เพลงเก่ามาก
وانت معايا، بتونس بيك وبلاقي في قربك دنيايا.
โอ้โห โห โอ้ sorry sorry
بتونس بيك وانت معايا، بتونس بيك وبلاقي في قربك دنيايا.
อุ้ย dress is
لما تقرب أنا بتونس بيك، واما بتبعد أنا بتونس بيك. لما تقرب أنا بتونس بيك، واما بتبعد أنا بتونس بيك.
เพลงเก่ามาก
وخيالك بيكون ويايا
อุ้ย my makeup โอ้ย
ويايا،
your makeup looks so beautiful นะ
وإن جه صوتك صوتك بيونسني،
โอ้ย dress is so
وهواك في البعد في البعد بيحرسني.
dress ก็สวยอ่ะ dress is so beautiful เวอร์
وإن جه صوتك صوتك بيونسني، وهواك في البعد
อ่ะ I don't know ว่า she say อะไรนะ
في البعد بيحرسني.
ฉันไม่รู้นะคะว่าเธอพูดอะไรแต่ว่า
والشوق يناديلك جوايا، وأنا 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 أنا
song is so good นะ โอ้โห
أنا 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 بتونس بيك وانت معايا.
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้ my god กูนึกถึงหนังเรื่องไอ้นั่นอะสาวน้อยในตะเกียงแก้วอะแบบจินนี่อะโอ้โห อ่ะ let's go to Egypt กันเถอะโอ้โหมันคือเต้นอะไรอ่ะโอ้โหเซ็กซี่เวอร์แป๊บนึงนะผมผมแป๊บนึงนะผมผมผมบัง
بتمر ساعات بعد لقانا والروح لوجودك عطشانة، توحشني عينيك وبلاقي الدنيا بقت فاضية، مع إن الناس رايحة وجاية وأنا بحلم بيك. بتمر ساعات بعد لقانا والروح لوجودك عطشانة،
ทำไมรู้ไหมว่าตอนนี้ฉันรู้สึกไงฉันรู้สึกเหมือน
توحشني عينيك
ฉันไปอียิปต์
وبلاقي الدنيا بقت فاضية،
แล้วแบบเหมือนเราไปหมู่บ้านหนึ่งที่อียิปต์แล้วเขาก็แบบต้อนรับ
مع إن الناس رايحة وجاية
นักท่องเที่ยวแบบนี้เลย
وأنا بحلم بيك.
แล้วก็แบบ
على طول في خيالي بناديلك وبقول يا تجيلي يا حكيلك من غير مواعيد، ويا دوبك وفي نفس الثانية بلاقيك قدامي يا عينيا، ولقيت في الايد.
ดนตรีแล้วก็มีการเต้นเมื่อกี้อะ
لما تقرب أنا بتونس بيك، واما بتبعد أنا بتونس بيك، اما تقرب أنا بتونس بيك،
โอ้โห ยากมากนะที่จะแบบผู้หญิงคนเดียวแล้ว
واما بتبعد
คุม
أنا بتونس بيك،
เวทีอะ หรือว่าคุมแบบทั้ง เอ็ม วี อะผู้หญิงคนเดียว
وخيالك بيكون ويايا
ซึ่งปัจจุบันนี้มีอยู่คนหนึ่งที่ทำได้
ويايا،
Ariana Grande
وإن جه صوتك
ต้องไปดูใน
صوتك بيونسني،
เพลงที่ Ariana Grande ร้องอะที่มันเป็น feel แบบ
وهواك في البعد
อัลบั้มที่แบบนางใส่แบบกระต่ายอะแล้วนางร้องสด
في البعد بيحرسني،
โอ้โห
والشوق يناديلك جوايا، وأنا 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 أنا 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 بتونس بيك وانت معايا.
ไอ้เหี้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย โอ้โห โอ้ยดนตรีดนตรี โอ้โหดนตรี เหมือนเหมือน หลุดหลุดไปอยู่ในอะ movie Moon Knight อ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห <laughs> รู้ไหมคิดถึงอะไร คิดถึงแบบ เพื่อนสาว เพื่อนสาวอ่ะ ที่แบบว่าเห็นท่าไม่ได้แล้วก็มาทำอะไรแบบนั้น feel นั้นเลย
وساعات
โอ้
بتمنى اني اشوفك
แล้วก็ตัดแบบนี้นะ
أو حتى أشوف منك طيفك مع حلم جميل، وما بين لحظة وبين التانية بسمع صوتك مال الدنيا وفي عز الليل. وساعات بتمنى اني اشوفك أو حتى أشوف منك طيفك مع حلم جميل، وما بين لحظة وبين التانية بسمع صوتك مال الدنيا وفي عز الليل.
โอ้โห
انت اللي بتسعد اوقاتي وتأثر على كل حياتي أجمل تأثير. أرجوك ما تسيبنيش وحدية، وان غبت ولو حتى شوية كلمني كتير. اما تقرب أنا بتونس بيك،
โอ้โห
واما بتبعد أنا بتونس بيك. اما تقرب أنا بتونس بيك، واما بتبعد أنا بتونس بيك، وخيالك بيكون ويايا
โอ้โห
ويايا، وإن جه صوتك صوتك بيونسني، وهواك في البعد في البعد بيحرسني، والشوق يناديلك جوايا وأنا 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 أنا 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 بتونس بيك وانت معايا.
อ่ะ โอเค อ่ะ คือมันสืบเนื่องมาจากที่ดิวน่ะ ชอบซีรีส์มาเวล ก็ตามเก็บมาแหละ ตามเก็บซีรีส์มาเวลมาแหละ แต่ว่าด้วยความที่ว่าล่าสุดเนี้ยมันเป็น Moon Knight ใช่ไหม แล้ว อี พี สามและสี่อ่ะ มันเป็นดนตรีแบบไม่ใช่คนร้อง มันเป็น soundtrack ดังนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่า soundtrack นั้นอ่ะ มันคืออะไร เราก็แบบก็หาอยู่สักพักหนึ่งเลยแหละ ก็ไปเจอว่าเป็น soundtrack ของ ดี เจ KABOO เดี๋ยวดิวจะทิ้งลิงก์ให้นะ เป็นของ Original แบบ soundtrack อ่า ดี เจ KABOO แล้วทีนี้ประเด็นคือ ช็อตนั้นอะมันจากต้นตอเพลงอะไร เราก็เลยย้อนไปปรากฏว่าเป็นของศิลปิน Warda นะ ซึ่งเป็นเพลงเก่าแล้ว เราไม่รู้ว่ามันเป็นเพลงเก่า ซึ่งดูก็ดูจาก เอ็ม วี ก็คือก็รู้แล้วว่าเป็นเพลงเก่า และเป็นเพลงที่ <coughs> ขอโทษค่ะ เป็นเพลงที่ เจ็ดนาที โอ้ my god seven นาทีเลยเหรอ seven เออ เจ็ดนาที และประเด็นคือ เป็นเจ็ดนาทีที่ ก็ที่พูดไปในขณะที่ อ่า ถ้า อ่า ศิลปิน Warda เนี่ยได้ ได้ร้องใช่ไหม ก็คือแบบ โอ้โห ทำไมแบบ มันว้าวอ่ะ คือแบบ ผู้หญิงคนเดียวอ่ะ คุมเจ็ดนาทีอ่ะ ให้เรารู้สึกแบบ คือเราตั้งใจฟังมากเลยนะ ด้วยความที่ว่าเราไม่ ไม่รู้ภาษาอียิปต์อ่ะ แล้วที่มันมี เอ่อ ใน เอ็ม วี มันมีลูกเล่น คือเขาตัดแบบเหมือนลำอ่ะ เออ ลำ ลำด้วย แล้วแบบ ฉันคิดถึง อ่า เจนนี่จ๋าในตะเกียงแก้วเว้ย <laughs> แล้วแบบ บางทีฉันก็แบบ ภาพมันแฟลชไปแบบ เหมือน อ่า ไปอียิปต์ กำลังแบบไปอียิปต์แล้วแบบนักท่องเที่ยวอ่ะ เราเป็นนักท่องเที่ยวที่แบบไปแบบ travel in Egypt อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ แล้วก็มีพวกคนในถิ่นอ่ะ เปิดเพลงนี้แล้วแบบเหมือนต้อนรับแบบตีกลองแบบร่าเริงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ โห ฉันเข้าใจฉันฉันฉันอินฉันอินไปฉันพยายามอินกับเพลงทั้งนั้นที่ฉันไม่เข้าใจภาษานะ แล้ว ด้วยความที่ว่ามันเป็น เอ็ม วี เก่าเราก็ต้องมาดูองค์ประกอบรวมของ เอ็ม วี เนาะ เอ็ม วี นี้มันเป็น feel แบบเหมือนการร้องหน้าเวทีอย่างเงี้ยแบบเหมือนอารมณ์แบบ เออมีคือชุดอะสวยมากปักตะแตก ชุดสวยแล้วแบบเครื่องหน้าเครื่องผมต้องยอมรับนะว่ายุคนั้นมันเป็นยุคแบบ เหมือนอารมณ์แบบนางงาม ยุคแบบอารมณ์แบบพุ่มพวง แบบยุคการแต่งหน้าแบบสไตล์แบบสไตล์ ยุคนั้นน่ะ เออแล้วก็แบบเมคอัพคือแบบ โอ้โห แล้วแบบชอบสุดคือฉากเต้น คิดคือตอนนั้นนะคือกะว่าจะ หยุดแล้วแบบไปหยิบผ้าแล้วก็กูกูกูจะมาลำแล้วนะกูจะลำแล้วนะ ติดอย่างเดียวคือแบบไม่ได้เท่านั้นเองโอเค เอ็ม วี นี้ไม่มีคำพูดอะไรเลยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่สามารถคอมเมนต์หรือ complain เกี่ยวกับภาษาหรือเกี่ยวกับ การแสดงนี้ได้เนาะแต่ก็ แค่อยากมาดูต้นตอของเพลงดนตรีเท่านั้นเองว่ามันต้นตอเพลงอ่ะเขาเอามาจากอะไรเนาะ อ่ะก็ ถ้าคำพูดคำจากิริยาท่าทางของเดียวไม่สุภาพต้องขอโทษด้วยนะคะแล้วก็ ต้องขอบคุณคนอียิปต์นะ I I love Egypt นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาคอมเมนต์ว่าฉัน love อียิปต์นะอียิปต์จงเจริญอะ <laughs> แล้วก็ ถ้าคำเออใช่แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีค่ะโอเค